ผมบอกเสมอว่าช่วงสงกรานต์บวกลบ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่ทีวีกำลังผลัดใบ เป็นคำถามที่ผมตอบทุกปีนะผมไลฟ์เกือบทุกปีเลยนะครับ รอรุ่นเก่าหรือซื้อรุ่นใหม่ มีปัจจัยอยู่ไม่กี่อย่าง ปัจจัยแรกนะครับ ต้องดูว่าปี สองพันยี่สิบ มีเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยี Big Change หรือเปล่า Big Change คือการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่หรือว่าแก่นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนใหม่แบบหมดจด ยกตัวอย่างนะ ปี สองพันสิบสอง เปลี่ยนจาก Analog ที วี เป็นดิจิตอลทีวี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม อะไรเงี้ย อันนี้คือ Big Change ถ้า Big Change แบบเนี้ยเป็นดิจิตอลทีวีคุณต้องรอ เราจะไปซื้อ Analog ทีวีทำดอยอะไร เออ ต้องซื้อรุ่นใหม่ที่ต่อดิจิตอลได้สิ แต่สมัยปี สองพันสิบสอง ปี สองพันสิบสาม เนี่ย สมัยนั้นผมเคยทำอัดวิดีโอเอ่อเรื่องดิจิตอลทีวีไว้นะครับ ผมบอกทุกท่านเลยว่าท่านต้องชะลอการซื้อนะ อย่าเพิ่งเห็นแก่ของถูก ถ้าท่านคาดว่าจะใช้ทีวีสักตัวหนึ่งนาน สี่ห้า ปีเนี่ย รออีกสักนิดไม่กี่เดือนดิจิตอลทีวีออกมา แล้วก็แห่กันออกมาจริงๆ อย่างสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีแบบออกมารุ่นหนึ่งละนะ ออกมารุ่นหนึ่งเช่นทีวี Full เอช ดี รุ่นหนึ่งออกมา สมมติว่าซีรีส์หกสักพักนึงออกซีรีส์หกแต่เติม T ที่ย่อมาจากรองรับ ดี วี บี ที ทู ก็คือไอไอดิจิตอลทีวีนี่แหละนะออกมา หน้าตาเหมือนกันทุกอย่าง อัพ tuner เพิ่มเข้าไปบวกราคาเพิ่มซะ เจ็ดแปดร้อย บาท ซึ่งก็ดูคุ้มกว่าไปซื้อกล่องดิจิตอลทีวีมาต่อให้ดูวุ่นวาย แล้วต้องใช้รีโมทควบคุมตั้งเพิ่มอีกตั้งอันสองอัน หรือ Big Change คืออะไร การก้าวผ่านจากยุคทีวีที่ต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้มาเป็นอินเทอร์เน็ตหรือ Smart TV อย่างนี้เขาเรียก Big Change รวมถึงพวก เอช ดี อาร์ ทีวี สี่ เค ที่มี เอช ดี อาร์ กับไม่มี เอช ดี อาร์ อย่างนี้ผมก็นับว่าเป็น Big Change แต่ปี สองพันยี่สิบ อันนี้ผมบอกเลยนะ ผมว่าเป็นปีที่ยังไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่เป็น Big Change มากนะ เป็น small change แล้วกัน อ่า บางเจ้าก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง เข้ามา ที่ว่าแบบ run frame rate สำหรับการเล่นเกมได้ได้มากขึ้นเช่น สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อการดูหนัง การดูทีวี การดูแอป Netflix การดูหนัง สี่ เค เอช ดี อะไรมากเท่าไหร่นะ อ่า แค่เป็นปีที่มี 8K เข้ามาเพิ่มสัก สี่ห้า แบรนด์ แต่อย่างที่บอก พอเป็น 8K เข้ามา มันก็จะมาเป็นรุ่นท็อป รุ่นรองท็อป ซึ่งระดับราคามันก็ยังค่อนข้างโด่งอยู่ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านไหน plan ที่จะซื้อทีวีรุ่น เริ่มต้นไปจนถึงรุ่นกลางตารางเนี่ย แล้วคิดว่าไอตัวระบบ Smart TV เนี่ย มันมีสิ่งที่เราต้องการครบถ้วนอยู่แล้ว Smart TV ณ ปัจจุบันนะ เช่น บางท่านใช้ Android บอกขอมี Netflix ขอ cast จากมือถือได้ ขอ cast บอลพรีเมียร์ลีกจาก True ไอ ดี โยนเข้าไปดูได้ อย่างนั้นท่านคิดว่าเพียงพอแล้ว เล่นรุ่นปัจจุบันก็ได้ หรืออยากเล่นแบรนด์เกาหลี LG Samsung ปี สองพันสิบเก้า มันดันมีแอป Apple ที วี ทั้งหมดอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องรอละ ก็สามารถเล่นได้ ถ้าว่าจะเอาเป็นรุ่นกลางตารางไปจนถึงรุ่น Mid End ฉะนั้นก็ฟันธงให้นะครับว่า สองพันสิบเก้า ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่การช้อนซื้อรุ่นเก่า ถือว่าเป็นสิ่งที่พึงทำได้ แล้วก็ถือว่าแนะนำให้ทำนะครับ แนะนำให้ทำ
อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ